สวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับขอให้ทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบเท่านั้นก็พอนะครับนะครับดูคลิปจบแล้วคุณไปหาและนำมาขายผมนะครับนะครับทุกท่านนะครับ ไปหาและนำมาขายผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะครับเข้าสู่ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดพิมพ์ที่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์เข้ามานะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับทุกท่านนะครับ นะครับ และผมจะอธิบายเรื่องการติดต่อนะครับเพราะทุกคนนะครับสอบถามกันมาใต้คอมเมนต์นะครับ คุณคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกท่านทุกท่านคอมเมนต์ อ่าติได้นะครับนะครับคำสุภาพนะครับผมจะอธิบายนะครับคุณคอมเมนต์ได้นะครับแต่คำสุภาพเท่านั้นนะครับถ้าไม่สุภาพนะครับ ผมขอบล็อกนะครับเพราะว่า คุณ พูดจาไม่สุภาพนะครับนะครับคนเราต้องคุยกันนะครับคุยกันแบบ พูดจาสุภาพดีกว่านะครับนะครับทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเลยนะครับขอคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับใต้ล่างนะครับคอมเมนต์ได้นะครับทุกๆท่านนะครับแต่ย้ำนะครับใครพูดจาไม่ดีนะครับพูดนะครับคำพูดไม่ดีนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ ทางร้าน ตัดเลยนะครับ แถมแนะนำได้นะครับยินดีเลยครับแนะนำนะครับช่องเราเป็นยังไงครับอ่านะครับภาพ สีเป็นยังไงนะครับติได้นะครับทุกท่านนะครับต้องขออภัยนะครับแต่เหรียญนะครับติได้นะครับสีนะครับนะครับบางบางครั้งนะครับผม นะครับกล้องบางทีมันปรับในตัวอัตโนมัตินะครับเพราะว่าอัตโนมัติเราเราไม่สามารถจะไปนั่นนะครับผมคือตั้งไว้แล้วก็คือจบเลยนะครับนะครับต้องขออภัยนะครับบางครั้งไม่ชัดหรืออะไรนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับถ้าไม่ชัดอย่างไรนะครับบอกได้นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างได้ กรุณาสุภาพนะครับ คอมเมนต์ต้องสุภาพนะครับอ่าเดี๋ยวผมไม่ยืดเยื้อแล้วคำพูดนะครับผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับทุกท่านนะครับ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับต้องเป็นนะครับ เหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับที่นะครับที่ช่องของผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งอ่าวันนี้นะครับอ่าขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว คืออ่าขึ้นหน้าจอแล้วนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอปเข้ามาเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรับทุกท่านเป็นเพื่อนกันเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับนะครับอ่าเป็น ที่นะครับ สะสมนะครับมือใหม่นะครับนะสะสมมือใหม่นะครับดูด่วนนะครับดูด่วนนะครับเหรียญปกตินะครับเหรียญทุกท่านนะครับมีด้วยกันนะครับแทบทุกบ้านเลยนะครับทุกคนเลยนะครับผมบอกเลยนะเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อตอนนี้นะครับและผมให้ราคาสูงด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมให้ราคาสูงนะครับนะครับผมรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับผมให้ราคาสูงตอนนี้นะครับทุกท่านมีนะครับมีแน่นอนนะครับ มีทุกคนนะมีอยู่นะครับทุกท่านนะครับดูเลยนะครับว่าผมประกาศรับซื้อดูไม่ยากนะครับหาง่ายๆครับหาง่ายๆหาง่ายๆนะครับคลิปนี้นะครับเหรียญที่ผมต้องการและผมต้องการเป็นจำนวนมากนะครับและนะครับการผลิตก็เยอะด้วยนะครับเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับและผมให้ราคาสูงด้วยนะครับตอนนี้ผมให้ราคาสูงรับซื้อไม่อั้นนะครับรับซื้อไม่อั้นขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปจบแล้วและนำไปหาอ่าไปหาและนำมาขายผมนะครับต้องขออภัยนะครับอาจจะอะไรผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยนะครับไปหาและนำมาขายผมนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับทุกท่านนะครับรับซื้อนะครับ แน่นอนเลยครับขอให้ลูกค้าลูกค้าส่งมานะครับ ไอ ดี ไลน์ ทางร้านขึ้นให้แล้วนะครับ ขอ ขอท่านขอร้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ ทีมงานผมนะครับนะครับผมขอร้องเลยนะครับ เพราะว่าผมมีทีมงานนะครับตอบไลน์นะครับตอบไลน์นะครับ บางบางคนถ่ายรูปมานะครับขอร้องนะครับถ่ายรูปชัดๆเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับนะครับแล้วส่งมาประเมินราคานะครับด้านหน้าด้านหลังขอให้ชัดๆนะครับทุกท่านนะครับขาวดำไม่เอานะครับมันสมัยสมัยใหม่แล้วครับตอนนี้นะครับขาวดำไม่มีนะครับขาวดำไม่มีขอมีสีหน่อยนะครับขาวดำจะไม่มีนะครับนะครับขาวดำไม่เอานะครับแบบแบบ <laughs> คือแบบให้ชัดนะครับนะครับต้องขออภัยนะครับพูดง่ายๆขอถ่ายรูปมามีสีหน่อยแบบโอ้โหแบบเห็นแบบเนี้ยเหรียญเห็นไหมฮะเห็นไหมครับเหรียญเนี่ย ขอหยิบหยิบหยิบมาให้ดูนะครับเห็นไหมฮะถ่ายรูปมาแบบนี้ ชัดๆอย่างนี้นะครับชัดๆเจนอย่างเงี้ยอ่าขอบอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับชัดๆเจนอย่างเงี้ยนะครับทุกท่านนะครับชัดเจนนะฮะเออถ่ายมานะครับทางร้านจะได้รู้ว่าเออนี่เหรียญมันคือชำรุดอ่าคือเหรียญมันเป็นแบบไหนเราทางร้านเราตรวจสอบได้นะครับทางร้านเราจะได้ตรวจสอบง่ายๆนะครับทุกท่านนะครับขอให้ถ่ายรูปมาชัดๆอย่างเงี้ยนะครับมาครับมาส่งมาทางร้านได้เลยเดี๋ยวทางร้านจะตอบกลับไปในทันทีนะครับถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปนะครับทางร้านไม่รับซื้อทางร้านจะไม่ตอบกลับไปนะครับขออภัยด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับอ่ะเอามาเข้าเรื่องเลยนะครับรับซื้อจริงนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมต้องการเป็นจำนวนมากนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์พศนี้นะครับเพราะว่าคุณมีกันทุกคนนะครับมีแทบ ทุกบ้านนะครับมีทุกคนเลยครับคุณเดินไปคุณก็ นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับถ้าทุกท่านไม่ดูนะครับ คลิปนี้คุณพลาดแน่นอนเลยครับเหรียญที่ผมต้องประกาศรับซื้อตอนนี้เลยนะครับ ราคาสูงนะครับราคาสูงและให้ แพงมากเลยครับตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกเลยนะครับเอาเหรียญแรกเลยนะครับ อ่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมครับทุกท่านอ่า ฮะเห็นไหมครับอ่าจับง่ายๆนะฮะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าสวยและงดงามอ่าหันหลังมานะครับหันหลังมานะครับ อ่าประเทศไทยนะครับห้าสิบสตังค์นะครับห้าสิบสตังค์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับห้าสิบสตังค์นะครับ อ่าสวยแล้วครับขอบสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ ขอบสวยนะฮะเห็นไหมครับและคุณพลิกมานะครับคุณไม่ต้องดูตรงไหนเลยครับ นะครับหาง่ายๆครับหาง่ายๆตอนนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับหาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมซูมขึ้นนิดนึงนะฮะ หาง่ายๆนะครับและทางร้านรับซื้อจริงนะครับขอให้เป็นสภาพนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมครับเหรียญห้าสิบสตังค์นะครับสภาพแบบนี้เห็นไหมครับพศนะครับเดี๋ยวเย้นย้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนแป๊บหนึ่งอ่าเน้นย้ำนะครับพศนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สภาพนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ผ่านการใช้มาแล้วนะครับผ่านการใช้เห็นไหมครับรอยนะครับรอยมีรอยเห็นไหมครับ คือเหรียญละห้าสิบบาทนะครับผมให้สูงนะครับ ผ่านการใช้แล้วนะครับแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับเห็นไหมครับยังสวยๆอย่างนี้เราขออภัยนะครับ เดี๋ยวซูมไปนิดนึงครับอ่าขออภัยขออภัย ไม่โฟกัสแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับขออ่าโฟกัสแล้วครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้นะครับ รับนะครับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับตอนนี้นะครับทางร้านรับซื้อนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้ห้าสิบบาทนะครับเหรียญแรกนะครับห้าสิบบาทอ่าเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนะครับโอ้โหสนิมเคอะเลยนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน สนิมเคอะเลยฮะเห็นไหมครับมีสนิมมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมีขอบเห็นไหมครับมีสนิมนะฮะเห็นไหมครับมีคราบดำนะครับมีคราบดำนะครับเห็นไหมครับทุกท่านส่งรูปมาประเมินราคาเหรียญนี้นะครับผมให้นะครับ สามสิบบาทนะครับเพราะว่ายังสวยเห็นไหมครับยังมีทุกอย่างสวยหมดเลยเห็นไหมครับ แบบนี้สามสิบบาทนะครับแบบนี้สามสิบบาทนะครับยังสวยๆอยู่นะครับแต่มีคราบดำๆก็ไม่เป็นไรนะครับทางร้านก็รับซื้อนะครับแต่นะครับเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายเหรียญที่สามนะครับนะครับเหรียญที่สามนะครับพศเดียวกันนะครับสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอโฟกัสก่อนนะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับห้าสิบสตางค์นะครับถ้าเป็นแบบนี้ทางร้านไม่รับซื้อนะครับมีรอยขูด นะครับมีรอยขูดดำอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามีคอยรอยดำอุ้ยขออภัยนะครับ อ่ามีรอยดำอย่างนี้เห็นไหมครับมีรอยดำอย่างเงี้ย คราบดำๆอย่างเงี้ยเห็นไหมทางร้านไม่รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แบบเขอะเลยครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับแบบนี้ไม่มีราคานะครับทางร้านไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อแค่ดูง่ายๆครับดูง่ายๆแค่พศเท่านั้นเองครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มีราคานะครับรับซื้อไม่อั้นแต่ทุกท่านนะครับดูคลิปนะครับดูคลิปให้จบผมจะบอกเลยนะครับถ้าราคาสูงนะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับส่งรูปมาประเมินราคาเห็นไหมครับเห็นไหมครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่นะครับเหรียญนี้นะครับสสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่า ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทอันนี้ครับอันดับแรกนะห้าสิบบาท อันนี้สามสิบบาทอันนี้ไม่รับซื้อนะครับสุดท้ายไม่รับซื้อนะครับนะครับแต่ถ้าใครมีแบบสภาพแบบ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลย นะครับวิ่งวิ่งเลยนะครับไม่ไม่ผ่านการใช้อยู่ในในใน ในถุงนะครับผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องไม่แกะออกจากถุงนะครับเหรียญเดียวทางร้านไม่รับซื้อนะครับรับซื้อเป็นถุงนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยบาทให้สูงสุดนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยบาทต้องเป็นถุงนะครับ นับเป็นถุงนะครับไม่ผ่านการใช้ห้ามแกะออกจากถุงนะครับถ้าใครแกะถุงออกมาแล้วทางร้านไม่รับซื้อนะครับถ่ายรูปมาประเมินได้เลยนะครับต้องเป็นถุงยกถุงเท่านั้นนะครับให้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทถ้าคุณมีร้อยเหรียญคุณรับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณมีร้อยเหรียญนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ถ้าต้องไม่ ต้องไม่ผ่านการใช้นะครับห้ามผ่านการใช้ห้ามแกะจากถุงนะครับส่งรูปมาประเมินราคาห้ามแกะจากถุงนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าทางร้านตรวจสอบได้นะครับส่งรูปมาประเมินขอถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับรับซื้อสูงสุดหนึ่งร้อยบาท และราคาหนึ่งร้อยเหรียญอ่ะพูดผิดหนึ่งครบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับมีถุงหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญทางร้านรับซื้อหมดขอ ให้เป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไม่ผ่านการใช้ให้หนึ่งร้อยบาทผ่านการใช้แบบนี้แล้วนะครับมีรอยชำรุดแล้วนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทหนึ่งแรกฮะ นะครับอันนี้สามสิบบาทนะครับมีรอยสนิมเห็นไหมครับอันนี้ห้าสิบบาทแบบนี้ห้าสิบบาท แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้เขอะเลยครับไม่รับซื้อนะครับ แบบนี้คราบดำๆแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับดูคลิปให้จบนะครับทุกๆท่านนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ถ้าเขอะอย่างนี้ไม่รับซื้อนะครับ รับซื้อตามสภาพของเหรียญนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาด่วนเลยครับ รับซื้อไม่อั้นนะครับ รับซื้อไม่อั้นจ่ายจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ รับซื้อจริงนะครับ